สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวชนิดนี้ จะเรียกว่า ต้นหางปลาช่อนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมเรียกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับ ในชื่อทั่วไปหรือชื่อเป็นทางการเขาจะเรียกว่า ต้นว่านสารพัดพิษนะคะ เป็นไม้ประดับใบสวย เป็นไม้มงคล เป็นสมุนไพร ได้เป็นอย่างดีนะคะ ถอนพิษ ทุกๆชนิดนะคะ ต้มอาบ โดยการใช้เด็ดใบแบบนี้นะคะ ใช้ใบแบบนี้นะคะ เอามาต้มน้ำอาบให้กับเด็ก ทารกแรกเกิดจนถึงเจ็ดขวบได้นะคะ หรือจะเป็น ผู้ใหญ่ ที่มีอาการ เป็นผด เม็ดเล็กๆขึ้นตามผิวหนังนะคะ โดยการแพ้ ฝุ่นละอองหรือว่า ฝุ่นในที่นอน โดยที่เราไม่รู้นะคะ สามารถที่จะใช้ ต้นหางปลาช่อนหรือว่าว่านสารพัดพิษนี้ ต้มน้ำอาบได้นะคะ หรือถ้าสุนัขโดนยาเบื่อ สามารถที่จะ เอาต้น เอ้ย ขอโทษค่ะ ใช้ใบ นะคะ เอามาต้ม เด็ดเด็ดใบมาสักประมาณ สองสามกำมือนะคะ เอามาต้มอาบได้ ส่วนสุนัขที่ว่าโดนยาเบื่อ ก็ใช้ใบโขลกได้นะคะ เป็นยาสมุนไพรใกล้ตัวที่ หลายๆบ้านควรมีติดบ้านไว้นะคะ เพื่อ ป้องกันพิษต่างๆ หรือเราจะรับประทานอาหาร ที่เป็นพิษนะคะ เราสามารถที่จะเอาใบของเขามา คั้นสดๆดื่มก็ได้นะคะ หรือจะต้มดื่มก็ได้เช่นกันนะคะ แก้พิษได้เหมือนกัน ส่วนสุนัขที่โดนยาเบื่อ นั้น ใช้ใบสดๆโขลก ผสมน้ำกรอกได้เลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมรับประกันเลยนะคะ ว่าได้ผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าใช้อยู่บ่อยมาก วันนี้ก็ มีเหลืออยู่ไม่มาก บ้านไร่วังพยอมก็เลย จะมาขยายพันธุ์ ไว้ ตอนนี้ก็ต้องมาขยายหน้าหนาวนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ก็เหลือน้อยลง ลูกค้าก็ มาสั่งจองไว้ด้วย ก็ต้องรีบขยายไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาได้ยากนะคะ เพราะว่าตามร้านต้นไม้ เดี๋ยวนี้ จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมได้ขยายพันธุ์ไปเมื่อตอน ได้ประมาณ สามเดือนกว่าๆ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ได้ขยายพันธุ์ไปไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ได้ทำคลิปไว้แล้ว แต่บางครั้งเพื่อนใหม่ๆอาจเข้ามาอาจจะยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ย้อน ไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ อันนี้คือต้นพันธุ์ที่เราจะ เอามาปักชำนะคะ เราก็จะรูดใบออกนะคะ เราก็จะปักชำแบบนี้เลยนะคะ ปักชำ แล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวด้วย รากจะเดินช้า เป็นสองเท่าของการ ปักชำหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งนะคะ อันนี้ใบก็มีขี้นกติดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปักชำไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณถ้าเป็นหน้าหนาวนี่อาจจะเป็นประมาณสองเดือน แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็ประมาณ ยี่สิบวันรากเขาก็จะเดินนะคะ แล้วก็ จะปักชำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมเอง ถ้ามีใบตรงนี้เราลูดออกนะคะ เพื่อกันใบเน่าเสียนะคะ เราก็จะปักแบบนี้นะคะ ถ้ากระถางถ้ากระถางใหญ่ เราก็ ปักซ้อนเลยนะคะ สองต้นเลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เราก็จะกดให้แน่นแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีกระถาง แบบนี้นะคะ คือ ประมาณ ห้านิ้วนะคะ เราก็จะปัก ต้นเดียว นี่ค่ะ การปักเราก็จะรูดเอาใบออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ปักชำ แบบนี้นะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตขึ้นมาแตกขึ้นมาก็จะดูสวยมากเลยนะคะ เวลาเขามีดอกยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ่งเล็กนะคะ เราก็จะใส่กระถางเล็ก หรือถ้าใครจะใช้แก้วกาแฟก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ปักชำแบบนี้เลยนะคะ ปักชำแล้วเราจะเอาไว้ในที่ แดดลำไรนะคะ หรือถ้าใครมีโรงเรือนเพาะชำเราก็เอาเก็บไว้ในนั้นนะคะ รดน้ำ วันละครั้งหรือสองวันครั้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถาง สี่นิ้วนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ปักชำ ขยายพันธุ์ และบอกสรรพคุณของต้น ว่านสารพัดพิษหรือว่าต้นหางปลาช่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระถางใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือกระถางใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระถางเล็ก เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็มีกำลัง ทรัพย์ไม่เท่ากันนะคะ ก็แล้วแต่ที่ เขาจะถนัดเลือกต้นเล็กต้นใหญ่จะเลือกเอาไปขยายพันธุ์เองก็ได้นะคะ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ